สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมา เอส วี Center Car ขงเบ้งนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่นะครับสาขา สอง นั่นเองนะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ เข้ามาท้ายซอยเลยนะครับ วันนี้นะฮะผมมีรถกระบะนะครับดุดันไม่เกรงใจใครมาแนะนำนะครับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตัวนะครับ Ford นะครับ Ranger สองจุดสอง นะครับ ตัว Wildtrak Double Cab Auto นะฮะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล สองจุดสอง นะฮะเกียร์ออโต้ หก สปีด นั่นเองเป็นรถบ้านด้วยนะนะครับอ่าสวยๆเลยนะฮะลูกค้ามา turn กับตัว Ford Everest นะครับก็ใครที่หาอยู่นะครับนะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะตามเบอร์นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะฮะได้ที่นะครับร้านได้เลยนะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะท้ายซอยเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับมีบริการรับประกันหลังการขายด้วยนะครับอ่ะในส่วนตัวราคาค่าตัวของเขานะครับเพียง สี่แสนนะครับห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยลูกค้าที่มีรายได้นะครับอ่าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะฮะออกคนเดียวได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับสนใจนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวเราผมพาไปดูรายละเอียดทั้งตัวภายนอกแล้วก็ภายในนะครับของเจ้าตัว Wildtrak คันนี้ตามมาครับผมอ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Ford นะครับ Ranger นะครับตัวนี้นะก็ได้เป็นรถบ้านนะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับตัวรถนะฮะเราการันตีอยู่แล้วไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens แบบนี้อ่ากระจังหน้านะฮะตัวนี้คือดูดุดันมากเลยนะครับนะเป็นกระจังหน้าที่มีโลโก้ Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับป้ายทะเบียนก็ถือว่าสวย หกสองแปดห้า จำง่ายด้วยนะครับสีเสือต่างๆยังไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆเลยนะฮะอันนี้สภาพเดิมๆที่มาจากลูกค้าคนเก่าเลยนะครับเลขไมล์ก็อยู่ประมาณแสนแสนสี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็นะคมสันต่างๆรถบางๆเลยนะฮะตัวนี้คือดุดันจริงๆนะครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครอย่างที่เขาโฆษณาแหละนะครับนะในส่วนตัวนะครับทรงนี่ตัวซุ้มล้อนะครับนะโป่งล้อตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะแบบเงานะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะได้เดิมหมดเลยนะครับนะยางนะครับยางจะได้เป็นไซส์ยาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้จะได้เป็นยางยี่ห้อนะฮะสกอร์เปียนนะฮะนี่นะฮะเฟอร์รารี่นะครับรุ่นสกอร์เปียนนะครับนะนี่เลยนะครับตัวยางเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะฮะดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับมีโลโก้ Wildtrak ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะติด สองจุดสอง นะครับ หก ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้หก speed นะครับ กระจกด้านหน้าลายน้ำ Ford นะครับส่วนด้านข้างนะฮะจะเป็นหูช้างสีดำด้านนะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับอ่าเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับมี roof rack มาให้เรียบร้อยนะครับผมเบ้าเปิดก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่นะฮะรายละเอียดตัวรถสีเสือต่างๆนะครับ ไม่มีผีเชียนเลยนะครับผมอ่าบันไดข้าง สวยๆนะครับ รอย sealer ต่างๆนะครับ ภายในนะ sealer ได้เดิมนะครับได้เดิมประตูนะฮะไม่มีโดนมานะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ สวยๆนะครับนะแผงประตูจะเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะที่หล่อขึ้นรูปมา แล้วก็ตัวนงตัวน็อตต่างๆนะครับ เดิมๆ mark โรงงานอยู่ครบ เบาะก็ถือว่าสวยนะครับ ปีกเบาะต่างๆ ไม่มีล้มนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะสีดำตัดกับตัวด้ายสีส้มนะครับ ตรงกลางนั่นจะเป็นผ้านะครับ มีโลโก้ Wildtrak ติดมาให้นะครับ คอนโซลแดชบอร์ดนะฮะด้านหน้านะฮะก็จะหุ้มนะครับด้วยกับตัวหนังนะครับนะด้ายส้มแบบนี้นะครับ กระจกตัดแสงจอ touchscreen นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับนะตัวนี้นะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆนะครับเป็นตัวขับสองนะขับสองนี่นะฮะก็ Ford แน่นอนนะฮะออปชั่นฟังก์ชันเขาเหนือกว่าใครแน่นอนนะครับผมนี่เลย สีนะฮะเดิมๆนะฮะสีเดิมๆเลยนะฮะติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็มี outlet นะครับ มีตัวปลั๊กนะครับ สามารถเสียบชาร์จได้นะครับผม นี่เลยนะฮะตัวรถสวยๆเลยนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายก็จะมี roll bar มาให้นะครับ roll bar นะครับแคสทรงแคสซีต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเขาเรียกอะไรเรียกศัพท์ไม่ถูกนะครับ ตัวนี้นะครับก็ติดมาให้นะครับกันแดดกันฝนหลายบาทนะตัวเนี้ยนะครับหลายบาทอยู่นะฮะนี่ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับอ่ะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะนะสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างคลิปนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับแผงประตูต่างๆนะครับ ไฟต่างๆจะเปิดตรงนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะตัวนี้ นี่นะฮะสตาร์ทเชียงเดียวนะครับฟอร์ดเนี่ยต้องเรื่องพวงมาลัยเนี่ยต้องบอกต้องยกให้เขาพวงมาลัยเบามากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นนะพวงมาลัยเบามากจอ touchscreen นะฮะระบบแอร์จะเป็นระบบ climate นะฮะนี่เลยอ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับใครที่สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ยอดจัดก็ได้อยู่นะนะครับ ได้อยู่เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนงตัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับ แก้มเดิมๆเลยนะฮะ ทางลงทางหน้านะครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นตัว ดูร่านะครับ ที ดี ซี ไอ นะครับนะ เครื่อง Ford เนี่ยเหยียบมันอยู่แล้วนะครับ สายพงสายพานยังนะครับสวยๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะปี หกแปด เห็นไหม นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับของ สาม เค แบตเตอรี่นะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อมานะครับ เงินสดไม่มีแวกนะฮะฝากด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณลูกค้านะครับ กับที่ผมได้รีวิวนะฮะกับเจ้าตัว Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง นะครับ Wildtrak Double Cab Auto นะ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะคันนี้ได้เป็นสีตัวสีเทานะครับนะ สวยๆเลยเป็นรถบ้านด้วยนะ ซื้อเงินสดไม่มีแวกใครที่สนใจนะครับ จะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะ ซื้อเงินสดไม่มีแวกคันนี้นะครับ ราคามาพูดคุยหน้างานได้เลยนะครับ มาลองขับรถมาอะไรก่อนนะครับนะรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะเครื่องสวยนะครับ เกียร์ไม่มีพังแน่นอนนะ เรารับประกันแน่นอน ใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับอ่านะครับหรือว่านะฮะ add ไลน์นะฮะมาขอดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมมันได้เลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการ รับประกันหลังการขายบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Car ผมเบ้งนะครับ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ